าวจอมพลัง นะข่าวจอมพลัง อ่าทุกคนไปกดติดตามไว้ได้เลยนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่เอาไว้ไฟกับผู้รุกราน โอ้ไฟมากอันนี้ไฟมากนะปั่นจริงเห็นข่าวจอมพลังเนี่ยทุกคนลองไปดูแต่ปั่นในเรื่องจริงนะเออลองไปดูนะ อ่าข่าวจอมพลังไหนใครไปกดติดตามแล้วบ้าง พิมพ์บอกที ไหนใครกดติดตามข่าวจอมพลังแล้วบ้างครับพิมพ์บอกที ไหนพิมพ์บอกหน่อยเร็ว อ่ามานะไปกดติดตามหมอก็ได้ นะเปิดหลายช่องทางครับไฟกันหลายที่หลายเรื่อง นะข่าวจอมพลัง นะทุกคนไปกดติดตามมาได้เลยครับ เราแอปฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า นะครับที่บ้านฟ้าข่าวจอมพลัง ท่านสามารถ ไปกดติดตามมาได้เลยเตรียมไฟ นะใครกดแล้วบ้างอ๋อติดตามแล้วค่ะกดแล้วค่ะ เยี่ยม ข่าวจอมพลังนะอันนี้นะ โอเค ไฟเอาไว้ไฟผู้รุกราน ไม่ใช่หรอกไฟผู้รุกรานข่าวจอมพลังนะจ๊ะ กดติดตามไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนแล้วไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อวันนี้ถือว่าพบปะกันประมาณสักสี่สิบนาทีเดี๋ยวถ้าดึกๆมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวมาไลฟ์ให้อีกทีเฮ้ยเมื่อวานมีโดรนเนี่ย มีโดรนไม่ทราบฝ่ายบินมา
สามทุ่มครึ่งค่ะ
สามทุ่มครึ่งบินมาอยู่ตรงชายแดนเรา อ่าใช่ของอุทยานป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของอุทยานของไทยป่ะ
ไม่ใช่ของไทย
ไม่ใช่ของไทย